สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนสบายดียามแลงพี่น้องจ้า
เอาหมูไปสม เอาหมูไปสมนำเด็ก
นี่ดีครับ สองของแม่ต้าพี่น้อง ไปทางใดแหละ อาศัยมาขอตื่มแน่ <laughs> ขอแน่ ขอเข้ามาแน่ เอ้า ขอตื่มกัน บุกขะเบือ มาขอเข้ามา บ่มีข้าวกิน บ่มีข้าวมา ไปหาขุดเขียดขุดกบมา ขอกิน แลกกินกับมันมื้อได้มื้อบ่ได้ บ่พอมา บ่พอกิน เมื่อยนำชีวิตชีวา
นาก็มี
นาบ่มีก็บ่มีปัญญาเฮ็ด ขอตื่มกัน เบิด ขอตื่ม <laughs> มาขอข้าวบุกข้าวเบือพี่น้องเอ้ย ขอให้อ้าย
พี่น้อง
<laughs> เสียได้ไดจ้ะ ขี้เหื่อนติดหน้าแข้ง
ติดหน้าแข้ง มันถากกะเจ็บ
ถากหลายกะเจ็บ ถากกะบ่ออก
ให้ไป โอ้
ให้ไป ทานไป เฮ็ดแนวใดแหละ เฮาก็สิไปตักตื่ม เฮาก็ดี เฮาเข้ามา เฮาบัดยัง เฮาบ่ได้สีหลายมื้อแหละ ยังบ่ได้หลาย เฮาก็ข้าวสารน่
ะ สีวานนี่ <coughs> แล้วพ่ออีนี่ว่า มันเป็นหยังจังเบิดไวแท้ข้าวนั่น ว้าย
<laughs> กินอยู่เช้าเพลแลง
กินติ
กินอยู่เช้าเพลแลงบ่
อย่ามันเบิดก็บ่กิน อดเอา
ขอข้าวมา พี่น้องเอ้ย อ้ายบ่มีข้าวกิน หาน้อง หาเอื้อยหาน้องอยู่พี้ เบิดไม้เบิดมือ มากับหลาน บ่มีกิน บ่มีอยาก สิเฮ็ดแนวใด
ให้หลายเขาสิว่าข้าวหากะสีแท้ที่
คือเบิด
แหละเขาก็ว่าแล้ว
<laughs> คือเบิดหลายแท้บ่
เออ คือเบิดหลายแท้
นี่ก็ได้หลายเติบอยู่ดอกนี่ก็ ได้กินหลายคาบเติบอยู่ดอก สามปากเด้ เฮาก็สิไปตักตื่ม เฮาก็ดี ให้ทานไป
กำลังแบ่งข้าว
พี่น้องเอ้ย นั่นอย่าดื้อลูก มาขอข้าวบุกข้าวเบือ เอ้า นี่ น้องแม่ต้าก็บ่ได้มา บ่ได้สีหลายเลย ข้าวก็ดี นี่เด้ หลายเติบ โฮมกันสองคน ได้มาหลายเติบอยู่ดอกนี่ก็ได้ อ้ายมาขอข้าวมาพี่น้องเอ้ย จักส่ำใด ผู้ทุกข์ก็ทุกข์ดิลอ ผู้มีก็มีดิลอ ทุกข์ก็จนบ่มีข้าวกิน
โชคชะตาคนบ่คือกันเว้ย
เด้อ ลุงมาแล้วเอาให้
เออ
แม่จัดเอาให้อยู่นี่อยู่สิ ไหนพี่น้อง มาขอข้าวมา อ้ายก็ได้
มา
ขอข้าวมาแลง
ของมีข้าวได้บ่วะ มีเดียวเอา เขาบ่บอกว่า จำใช้ได้บาดนี้ ไปรับเอาก่อนว่า เอาแม่เต็ม 5 โล โลละ 25 บาท ไปใส่เขาบาทนี่ ขายเขียดได้
โอ้ย
ขายเขียดได้เงิน 100 ไปให้ค่าข้าว
โอ้โห
กินข้าวที่เพิ่นบ่ได้เอา เงินขายเขียดไปซื้อมาม่ามาลวกนี่
นั่นแหละ บ่มีข้าวกิน เบิดข้าวจนไปซื้อมาม่ามาลวกให้ลูกกิน โอ้ย ความทุกข์ ความทุกข์อีหลีอีหลอ เอื้อยทิพย์เอ้ย ฝากพิจารณาแหน่เด้อ บ่หยังหลายก็ บ่ขอหยังหลายก็ขอแต่ข้าว เอื้อยน้ำทิพย์ อ้ายลูผู้อันมีน้ำใจเนาะ ซ่อยเหลือผู้ทุกข์ผู้ยาก ทุกข์จนบ่มีข้าวกิน โอ้ย โอ้ย ขายข้าวซื้อ ขายอันเขียดซื้อข้าวกิน ว่าทุกข์ ฝากพิจารณาแหน่เด้อ เอื้อยทิพย์กับอ้ายลู หาว่าคิดอยากซื้ออันซ่อยเหลือ บ่มีผู้ บ่มีกินอีหลีอีหลอนี่ มาขอข้าวบุกข้าวเบือว่าซั่น
มาเทื่อหนึ่งแล้วนะ ฮอดมาน้ำแข็งไหลกลับคืน
พู้น
รถตาย ใส่แว่นสู่ใหม่ลงไปเมือง ขี่มาทีเดียวเสร็จแล้ว มาป้าห้านเทียนมาสิแป้ง สิแป้งว่า ขี่มาหัน แก่มาว่านมาหัน
อ๋อ ความทุกข์
มาบ้านโมง เกี่ยวแก่มาให้ มาหันแป้งหัน เอาเกี่ยวเก่าใส่คนขี่ก่อน เขาอันขายรถคันเขาเล่าว่ะ คันขาย 800 ก็ขายว่ะ
เอาพี่น้อง มาเข้าครัวแล้วได้พี่น้อง เอาข้าวให้อ้ายแล้วก็มาเข้าครัว อ้ายบ่มีข้าวหม่า มาขอ ถามว่ามาหยัง มาขอข้าวบุกข้าวเบือ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ชีวิตคนเฮา จะแม่นซาด เมื่อยนำ เมื่อยนำชีวิตชีวา อยู่กันตามลำพัง อันพ่อลูกกับหลานสามคน บ่มีข้าวหม่า หาเขียดขายแต่ละมื้อก็บ่พอ บ่จุบข้าวหม่าบางมื้อกะให้แบ่งให้หลานไปโฮงเฮียนแน่ หลานไปโฮงเฮียนแล้วก็ย่างไป โอ้โห ผู้ทุกข์ผู้ทุกข์อีหลี ผู้มีก็มีอีหลีพี่น้องเอ้ย ชีวิตคนเฮามันต่างกัน ก็มันก็เลือกบ่ได้ เลือกเกิดบ่ได้ แม่ต้าเข้าครัวดาดซี้นงัว น้องเม็ดได้มาดอก เพิ่นเอามาแต่บุญเมื่อคืน บุญบ้านหมู่เพิ่น เฮ็ดกินแลง อาหารแลงพี่น้อง เห็นชีวิตอ้ายแล้วก็ โอ้ย เมื่อยนำ เมื่อยนำชีวิต แนวอื่นยังพอไหว แนวอยู่แนวกินยังพอไหวเนาะ แต่ข้าวนี่ติพี่น้องเอ้ย บ่มีข้าวกินนี่ติ หาหยังแทนก็บ่ได้ มื้อมาหาบ่ทันเนาะ หามาบ่ทันก็บ่มี ก็หลานน่ะไปซื้อมาม่าห่อหนึ่งมาแบ่งกันกับอ้ายคนละครึ่ง กินไปพอแล้วข้าว มันหาบ่ทัน ความทุกข์บ่ได้ง่ายๆ เห็นแล้วก็เป็นตาสงสารอยู่ จักสิเฮ็ดแนวใด เฮาก็บ่มีคือกัน แต่ว่าเฮาน่ะมี บ่มีพอได้ข้าว พอบ่ได้ซื้อข้าวกิน อันนี้ผัดมีจนบ่มีข้าวกิน บ่มีก็บ่มีจนบ่มีข้าวกิน แล้วก็จนได้ไปขอ ไปขอกิน เอาเอ้ย หาเขียดหากบแลกกิน หาขุดเขียดขุดกบไปแลกไปขอ ขอบ่อนละเฮือนละถ้วยละสอง พอได้มาให้หลานกิน อยู่กันตามลำพังสามพ่อลูก เมียผัดบ่อยู่ กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แม่ต้าพาน้องไปเวียกก่อนพี่น้องคราวหนึ่ง ลาแล้วสำหรับคลิปนี้ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมเป็นกำลังใจให้แน่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากผู้ใหญ่ใจบุญพิจารณาแน่เด้อพี่น้อง หามีผู้ใดเมตตาเนาะ สงสารอยากซื้อข้าวซอย อันให้อ้ายพอได้มากะ ฝากพิจารณาแน่เด้อ ผู้เล็กน้อยก็บ่ได้ว่าเนาะ น้ำใจ แล้วแต่ผู้สิเมตตาสงสาร สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง